ตอนแตงโมเต็มไปหมดเลย
ขอโทษครับ
ฮะมาจากคุณปู่นี่ แล้วแกะได้แล้วส่งแตงโมมาให้ โอ้
กลับมาแล้วจ้าเฝ้าบ้านเรียบร้อยดีหรือเปล่าฮะ เอ๊ะอะไรเนี่ยของมาส่งเหรอ
คุณปู่ส่งแตงโมมาให้ครับ
เปิดโดยไม่บอกก่อนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อะไรก็แล้วแต่ส่งมาให้ตั้ง3 ลูกเลยเหรอเนี่ย <laughs> ถ้ามาส่งก่อนที่จะออกไปซื้อก็ดีนะเนี่ย
โม่ฉันเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายอะไรอย่างนี้เนาะ
โธ่ก็ที่ซูเปอร์นะเขาขายลดราคาอยู่นี่นา
มิซาเอที่โลภมากชอบแสดงโอ้อวดตน เนื้อที่เป็นหน้าท้องชันชันเอาเป็นชิ้นชิ้นเอาเป็นชั้นชั้น
แก้มของชินจังก็ด้วยนะเป็นชิ้นชิ้นเป็นชั้นชั้น
กลับมาแล้ว
อ๋อ
พ่อก็ด้วย
เล่นกอล์ฟรับรองซะเหนื่อยเลยแต่ว่า พวกคนดีใจได้เลยนะพอเล่นกอล์ฟชนะได้รางวัลมาดูนี่ได้แตงโมเป็นรางวัลนะ อ่ะเป็นอะไรเป็นเหรอแตงโมที่ทุกคนชอบมากไงเนี่ย
ผัวเมียช่างโชคร้ายอะไรพร้อมกันอย่างนี้เนาะ
แตงโมที่ฉันชอบมากเลยนะ
แตงโมแตงโม
มีแตงโมทั้งหมด7 ลูก
แตงโมแตงโม
เอาละส่วนที่กินได้ไม่หมดจะต้องใช้แผนแบ่งให้คนอื่น เอาละโอเคเข้าใจใช่ไหมต้องพูดว่าเป็นของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
แตงโมเนี่ยเป็นของที่ไม่ค่อยดีเหรอถ้าอย่างนั้นเมลอนเป็นของดีเหรอ
อะไรก็ช่างรีบไปได้แล้ว
แอบวางไว้เงียบๆแล้วกลับมาได้มะ
ไม่ใช่แอบเอาระเบิดไปวางซะหน่อย
งั้นขอรับค่าจัดส่ง5 ล้านเยน
นี่รีบๆไปแล้วก็กลับมาเร็วๆเข้า
ได้ปะ
ใครคะอุ๊ยอ้าว
ผมมันไม่ใช่คนขนาดที่ควรจะเอ่ยชื่อหรอกหรอครับ
ไม่บอกชื่อให้ชัดเจนนะไม่ได้นะจ๊ะ
โนฮาระชิโรสุเกะอายุ5 ขวบครับ
ทำได้ดีมากเลยจ้ะแล้วมีธุระอะไรกับครู
ฮะ คือว่า เป็นของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เชิญครับ
โอ้โถนี่มันไม้กวาดของครูที่วางเอาไว้อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ อ๋อจริงด้วยชินจังมาจังหวะพอดีเลยนะจ๊ะ ครูได้รับของดีจากบ้านมานะจ๊ะรอแป๊บเดียวนะ
ฮะ
อ้ากลายเป็นว่ารับกลับมาอีกแล้วเหรอ
คุณครูบอกว่าเป็นแตงโมที่แปลกไม่มีเม็ด
ถ้าอย่างนั้นก็แตงโมที่เอาไปด้วยไม่ได้ให้เหรอ
อย่าถามเรื่องที่รู้อยู่แล้วสิไม่ซาเอะ
ขอบคุณคุณครูโยชินางะหรือเปล่า
ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว
เหรอเป็นเด็กดีจังเลยนะ
ฮะ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น8 ลูกแล้ว
เออรู้แล้วผมช่วยเอาไปบ้านคาสมะคุงกับบ้านเนเน่จังดีกว่า
เดี๋ยวก่อน พลาดพลั้งไปเดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเลิกล้มความคิดนั้นค่อยๆกินไปเท่านั้นแหละ เอาละข้าวเสร็จแล้วจ้า
พอเอามาเรียงแบบนี้แล้วก็ดูแปลกดีนะ
พ่อคะดื่มเบียร์ไหมคะ
ยังไงกับแกล้มก็คงจะเป็นแตงโมใช่ไหมอย่างนั้นไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช่เพียงแค่กับแกล้มของหวานก็แตงโมค่ะ
เย่ เย่
อืม อืม อืมใช่เย็นได้ที่เลยนะเนี่ย
หวานอร่อยมากเลยนะคะคุณ
ดูสิดูสิ
ฮะ
อืม
หน้าของพ่ออ่ะ
ฮะ
อืม
<laughs> เหมือนจังเลยเหมือนจังเลย
เอ้ยโธ่
หน้าอกไข่ดาวของแม่นะครับนี่ไงดูดี
ขอโทษที่ไข่ดาวนะ
เออตาฉันบ้าง บุญกลน้องเขาดูน้องน้อง
พอมาก
โอ้ยตายแล้วพอกันได้แล้วพ่อลูกคู่นี้ เอาของกินมาเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ขอบคุณครับอิ่มครับ
ขอบคุณครับอิ่มแล้ว
ทำได้แล้วจัดการไปได้ตั้ง2 ลูก
อิ่มอิ่มจริงๆ
โอ้ยอิ่มอิ่มตื้อๆเลย
ต่อไปนี่อีก3 วันเหรอ
ไม่ค่ะไม่ถ้าเป็นระดับนี้พรุ่งนี้เย็นก็คงกินหมดแล้ว
อันนี้ คงไม่ใช่ตั้งใจจะให้กินทั้ง3 มื้อเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วอาหารกล่องล่ะ
ก็เป็นแตงโมสิ
ของว่างอ่ะ
แตงโม
ถือโอกาสเลยนะมิสเอะ
พูดมากนะแม่เองก็ต้องพยายามอดทนเพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง6 ลูก6 ลูกใหญ่ๆเลยเชียวนะไม่ใช่น้อยๆ เอ้า ค่ะฮัลโหลฮัลโหล ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ ฟังนะฟังนะเป็นโทรศัพท์จากห้างแอคชั่น
อืม เออ
ที่งานประกวดวาดภาพหน้าร้อนก่อนหน้านี้ภาพที่ชินโนสุเกะวาดส่งประกวดนะถูกเลือกเป็นภาพชนะเลิศละ ดีไหมล่ะ
โอ้
ไม่ใช่เล่นเลยนะชินสุเกะ
พรุ่งนี้นะเขาจะส่งรางวัลเนื้อ5 กิโลสำหรับทำสเต็กมาให้
ชโย อย่างเงี้ยจะได้หลุดจากแตงโมสักระยะหนึ่งอะนะ
แต่ของหวานก็ยังเป็นแตงโมนะยินดีด้วยนะจ๊ะชินโนสุเกะ
เย้เนื้อวัวเนื้อวัวได้กินเนื้อวัว
ขอบคุณครับ
เย้เนื้อวัวเนื้อวัว
เอ๊ะ กล่องแล้วสำหรับเนื้อวัว5 กิโลนี่มันใหญ่เกินไปนะ
เออเย่เย่อ่ะ
อะไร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 เนี่ยอะไรมีการเปลี่ยนแปลงของรางวัลต้องขออภัยที่ส่งรางวัลมาเป็นแตงโมราคาแพงแทนนะเนี่ยฮะ
โอ้โห แม่ครับเนื้อวัวนี่ทำไมหน้าตาเหมือนแตงโมเปียบเลยอ่ะ
เนื้อวัวมันแปลงร่างเป็นแตงโมได้อะลูกโธ่
วันนี้ก็แตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
พรุ่งนี้ก็แตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
มะรืนนี้ก็แตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
วันหลังจากมาเรือนนี้ก็แตงโม
แตงโมแตงโม
หลังจากนั้นก็แตงโม
แตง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 โมแตงโม
แตงโมตลอดกาล
แตงโมตลอดกาล
แตงโมแตงโมแตงโมตุบตุบตับ
เออ